สุดยอดมาก ไบร์ท วชิรวิชญ์ ลงแข่งบาสในแมตช์ประวัติศาสตร์ NBA Celebrity Game ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องเซอร์ไพรส์แบบว้าวสุดๆเลยนะคะ แล้วก็เรียกเสียงฮือฮาได้เป็นอย่างมาก ที่เห็นศิลปินหนุ่มสุดฮอตไบร์ท วชิรวิชญ์ ชีวอารี โชว์ skill ทางด้านกีฬาที่ต้องบอกว่าเท่และก็แข็งแรงสุดๆค่ะ ได้มีการเข้าร่วมการแข่งขันบาสเกตบอลนัดสำคัญในงาน NBA Legends Celebrity Game Presented by Sands China ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความตื่นเต้นเร้าใจของนักกีฬาแล้วก็ความบันเทิงค่ะ โดยจัดที่มาเก๊าเมื่อวันที่ 7 ธันวาที่ผ่านมาท่ามกลางแฟนๆที่เข้าร่วมการแข่งขัน Big Match ในครั้งนี้กว่า 10,000 คน โดยเป็นแมตช์การแข่งขันสุด Exclusive นำโดยนักกีฬาชื่อดังในตำนานของ NBA โดยมีการกระชับมิตรระหว่างเหล่าซุปตาร์ในวงการเพลงป๊อป โดยงานนี้หนุ่มไบร์ทนะคะได้ลงแข่งขันในทีมไฟหลังจากที่เจ้าตัวได้ไปฝึกฝนทุ่มเททักษะฟิตร่างกายและลงแข่งบาสเกตบอลอยู่นานหลายเดือน สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับแฟนๆได้ไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ ก็เรียกได้ว่าแฟนคลับเนี่ยกรี๊ดกันทั้งสนามเลยนะคะ เพราะไม่คิดว่าไบรท์เนี่ยจะโชว์ skill ได้เท่ขนาดนี้ ไบร์ท วชิรวิชญ์นะคะ เริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงจากการเป็นพิธีกรรุ่นที่ 6 ในรายการ Strawberry Cheesecake ทางช่อง 3 เมื่อปี 2556 ถึงปี 2558 ค่ะ จากนั้นเนี่ยเขาได้เซ็นสัญญากับ GMMTV ในปี 2562 และก็ได้เป็นหนึ่งในพิธีกรรายการโตแล้วทางช่อง GMM 25 ค่ะ จากนั้นเนี่ยไบร์ท วชิรวิชญ์ก็เริ่มมีผลงานออกมาเรื่อยๆ โดยผลงานที่เรียกได้ว่าสร้างชื่อเสียงให้เป็นที่จดจำของแฟนคลับ ก็คือซีรีส์วายเรื่องเพราะเราคู่กันคู่กับวินเมธาวิน ซีรีส์เรื่องนี้นะคะได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นในไทยแล้วก็ในต่างประเทศค่ะทำให้ไบร์ทเนี่ยได้รับรางวัลมากมาย รวมถึงรางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยมจากการประกาศผลรางวัลนาคราชครั้งที่ 12 และยังมีผลงาน F4 Thailand Boy Over Flower ที่เรียกว่าเป็นผลงานสุดฮิตระดับเอเชีย ที่หลายต่อหลายประเทศนะคะนำไปสร้างเป็นเวอร์ชั่นของประเทศตัวเองค่ะไบร์ทเนี่ยเป็นนักแสดงแล้วก็นักร้องที่ได้รับความนิยมอย่างมากในประเทศไทยและต่างประเทศ มีแฟนคลับติดตามเป็นจำนวนมาก เขามีความสามารถด้านงานแสดงและก็งานร้องเพลง รวมไปถึงบุคลิกที่น่ารักและก็ขี้เล่นด้วยค่ะ